สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้นกล้าบ้าบอลวันนี้ก็จะมาคุยกันนะครับหลังเกมในศึกซุปเปอร์โกปาเดเอสปันญานะครับหรือว่าเรียกกันสั้นๆซุปเปอร์คัพของฟุตบอลสเปนนะครับวันนี้เป็นคู่ประจำคืนวันอาทิตย์นะครับเตะเวลาตี 2เรอัลมาดริดชนะบาร์เซโลนาไปด้วยสกอร์ 4-1 นะครับโดยเป็นแฮตทริกของวินิซิอุสจูเนียร์นะครับบวกกับโรดิโกโกเอสอีก1ลูกที่ยิงให้มาดริดไป4ลูกในวันนี้เลยนะครับส่วนบาร์เซโลนาเนี่ยได้มาลูกหนึ่งจากเลวันดอฟสกี้นะครับก็ทำให้เกมนี้เนี่ยจบไปที่สกอร์ 4-1 นะครับส่วนรายละเอียดลึกๆในเกมวันนี้มีอะไรกันบ้างเราไปดูกันเลย 11 ตัวจริงในวันนี้นะครับฝั่งเรอัลมาดริดมาในระบบ 4-4-2 Diamond ผู้รักษาประตูอันเดรลูนินหลัง 4 คนมีนาโชจับคู่อันโตนิโอรูดิเกอร์แบ็กซ้ายแฟกลองเมนดี้แบ็กขวาดานี่คาบาคาวกองกลาง3คนมีโอเรียนชอเมนี่โทนี่โครสเฟเดริโกบาเวเดกองกลางตัวรุกจูดเบลลิงแฮมส่วน2กองหน้าเป็นวินิซิอุสจูเนียร์จับคู่กับโรดิโกโกเอสนะครับวันนี้ก็เปลี่ยนตัวผู้เล่นแค่2ตำแหน่งเท่านั้นจากเกมรอบรองชนะเลิศที่ชนะแอตเลติโกมาดริดด้วยสกอร์ 5-3 ในช่วงต่อเวลามานะครับก็เปลี่ยนผู้รักษาประตูนะครับเกปานั่งเป็นลูนินเป็นตัวจริงในเกมนัดชิงวันนี้แล้วก็อีกหนึ่งคนเนี่ยเป็นทางโทนี่โครสนะครับลงออกตัวจริงแทนออกสตาร์ตตัวจริงแทนทางด้านลูก้าโมดริชที่เป็นตัวสำรองแทนในวันนี้นะครับก็สลับผู้เล่นที่เข้าใจได้นะครับคำนึงความสดเป็นหลักแล้วก็เรื่องประตูเนี่ยก็สลับเป็นว่าเล่นอยู่แล้วสำหรับคาร์โลอันเชลติในปีนี้นะครับส่วนทางฝั่งบาร์เซโลนานะครับมาในระบบ 4-3-3 ผู้รักษาประตูอินยากิเปนยาคนหลัง 4 คนมีอันเดรสคริสเตนเซนจับคู่จูคุนเด้แบ็กซ้ายเลฮันโดบาลเด้แบ็กขวาโรนัลอาราโคกองกลาง 3 คนมีแฟรงกี้เดยองอิลคายกุนโดกันเปดรีกอนซาเลสส่วน3ประสานเกมรุกเซกี้โรเบโตเฟรันตอเรสและโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้นะครับก็เปลี่ยนตัวผู้เล่นแค่ตำแหน่งเดียวเท่านั้นจากเกมรอบรองชนะเลิศที่ชนะโอซาซูน่ามา 2-0 นะครับวันนี้ราฟินญามีอาการบาดเจ็บที่ผ่านมาจากเกมที่แล้วนะครับก็ไม่ฟิตพอที่จะลงเกมนี้เป็นโอกาสของเปดรีกอนซาเลสนะครับที่เกมที่แล้วเนี่ยลงมาเป็นตัวสำรองนะครับเนื่องจากสภาพร่างกายเจ้าตัวเนี่ยก็ไม่เต็มร้อยเท่าไหร่วันนี้เนี่ยก็ฟิตพอที่จะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงไปนะครับแล้วก็แผนเนี่ยมาที่ค่อนข้างพิเศษนิดนึงนะครับโดยที่กองกลางเนี่ยใส่มา4เลยนะครับสำหรับชาบีในเกมวันนี้เพื่อรับมือกับกองกลางมาดริดที่ถือว่ามี4คนแล้วก็แน่นมากๆนะครับในวันนี้เนี่ยแล้วก็ในข้างหลังเนี่ยก็ขยับกันเล็กน้อยนะครับชูคุนเด้กับราโคก็อาราโคเป็นแบ็คขวาคุนเด้เป็นเซนเตอร์นะครับเพื่อรับมือกับวินิซิอุสจูเนียร์ที่ชาบี้เนี่ยมักจะปรับตรงนี้เป็นประจำอยู่แล้วนะครับเวลาเจอกันอาราโคก็จะยืนแบ็คขวาแบบนี้นะครับเกมในช่วงครึ่งเวลาแรกนะครับก็เป็นเรอัลมาดริดที่ถือว่าชนะบาร์เซโลนาในแง่ของรูปเกมในทุกกระบวนท่าเลยนะครับแม้ว่าในแง่การครองบอลเนี่ยบาร์เซโลนาจะครองมากกว่าจริงนะครับแต่ในแง่โอกาสการยิงอะไรต่างๆเนี่ยความได้น้ำได้เนื้อเนี่ยมาดริดกินขาดนะครับก็มาไล่กันเลยก็รูปเกมเนี่ยมาดริดก็อาศัยการจู่โจมที่รวดเร็วนะครับโดยมีการวางบอลจากแดนหลังแดนกลางอะไรเงี้ยมีเป้าให้วินิซิอุสจูเนียร์นะครับก็จะเป็นใช้ความเร็วเล่นกับดักล้ำหน้านะครับรวมไปถึงโรดิโกโกเอสเนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งคนที่เล่นกันนะครับ ก็มาในจังหวะประตูเนี่ยก็มาตั้งแต่นาที8เลยนะครับลูกแรกเกมวันนี้เป็นจังหวะที่เบลลิงแฮมนะครับแทงมาแล้วก็วินิซิอุสเนี่ยหลุดไปหลบล็อกผู้รักษาประตูนะครับก่อนที่จะยิง1-0นะครับจากจังหวะตรงนี้แล้วก็จังหวะประตูที่2เนี่ยตามมาติดห่างกันแค่3นาทีนะครับ จังหวะนี้ต้องชมเดนิสคาบาคาวเลยนะครับเกมที่แล้วเนี่ยก็เล่นได้สะเดาจนเป็น man of the match นะครับกับแอตเลติโกมาดริดในรอบรองเนี่ยวันนี้ก็จัดให้อีกหนึ่งนะครับเป็นคนวางยาวมาแล้วก็ถือว่าโรดิโก้เนี่ยวิ่งชนะกับดักหลังหน้านะครับจากเส้นกลางสนามเนี่ยก็ถือว่าหลุดมาทีนี้ก็ที่มีเป็นไล่นะครับก็ปาดมาทีนี้ก็วินิซิอุสจูเนียร์รอเสาไกลก็ชาร์จเข้าไปนะครับ2-0เรียกได้ว่าเกมแทบจะขาดตั้งแต่11นาทีแรกนะครับเรอัลมาดริดวันนี้เนี่ย แล้วเกมหลังจากนั้นเนี่ยก็ดูจะเป็นบาร์เซโลนานะครับที่ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องบุกเอาประตูคืนนะครับก็มีโอกาส2ครั้งเน้นๆนะครับนาทีที่13ก่อนตอเรสซัดไปชนคานก่อนที่เลวานจะซ้ำนะครับลูนินได้เซฟครั้งแรกในเกมแล้วก็อีก1ครั้งนาที28ตอเรสมีโอกาสได้ยิงนะครับลูนินก็ใช้เท้าเซฟไว้เป็นเซฟที่2ในเกมนี้ของเจ้าตัวนะครับแล้วก็ความพยายามของบาร์เซโลนาก็ไล่มาสำเร็จนะครับหลังผ่านไปครึ่งชั่วโมงโดยมาในนาทีที่33เป็นเบลเด้นะครับที่เปิดเข้าในมาแล้วก็เป็นแฟกลองเมนดี้นะครับถือว่าเคลียร์บอลออกมาจังหวะนี้ไม่ขาดนะครับบอลไปตกบริเวณที่หัวกะโหลกกรอบเขตโทษแดนตัวเองนะครับเราเป็นเลวันดอฟสกี้เนี่ยก็ถือว่าอยู่ที่ถูกเวลานะครับซ้ำเข้าไปบาร์เซโลนาถือว่าตีไข่แตกมาสำเร็จนะครับ2-1แต่เล่นผ่านไปแค่5นาทีเท่านั้นนะครับเกมบาร์เซโลนาที่กำลังจะครองบอลได้เรื่อยๆก็มาเหมือนกับทิ้งความหวังให้หลุดลอยไปอีกครั้งนะครับคราวนี้มาดริดก็มาได้จากจังหวะที่ชัวมินี่นะครับถือว่าเปิดบอลเข้าในแล้วก็วินิซิอุสจูเนียร์นะครับถือว่าลูกนี้เนี่ยเรียกฟาวล์ได้จากจังหวะที่อาราโคเนี่ยไปผลักวินิซิอุสเจ้าตัวเนี่ยล้มลงไปในกรอบเขตโทษนะครับ วินิซิอุสก็เป็นคนที่ยิงเองนะครับลูกนี้ก็3-1เป็นแฮตทริกของเจ้าตัวเพียงแค่ครึ่งเวลาแรกเท่านั้นนะครับถือว่าวันนี้เนี่ยฟอร์ม5ดาวเลยนะครับครึ่งเวลาแรกเนี่ยปั่นป่วนทั้งคุนเด้แล้วก็ทาง โรนัลโดอาราโคเนี่ยได้เรื่องเลยนะครับอาราโคเนี่ยเสียเหลืองไปด้วยนะครับในช่วงครึ่งเวลาแรกเนี่ยส่วนในแง่ของจุดโทษเนี่ยก็ถือว่าเป็นจุดโทษที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับลูกนี้แล้วก็ไปผลักถือว่า ไม่มีทางที่มองไม่เป็นจุดโทษเลยนะครับสำหรับจังหวะตรงนี้เนี่ย พอเป็นนั้นว่า จบเกมในช่วงครึ่งเวลาแรกไปนะครับเป็นเรอัลมาดริดที่ถือว่าฟอร์มยอดเยี่ยมมากนะครับส่วนทางกับบาร์เซโลนาที่ย่ำแย่ มากๆนะครับก็นำอยู่ที่สกอร์3-1นะครับสำหรับมาดริดในครึ่งแรกในช่วงครึ่งเวลาหลังนะครับทางฝั่งเรอัลมาดริดลงมาก็ครองเกมครองบอลเล่นไปตามจังหวะเรื่อยๆเลยนะครับด้วยสกอร์ที่นำอยู่ถึง3-1นะครับส่วนทางฝั่งบาร์เซโลนาก็ลงมาไม่มีทางเลือกนอกจากต้องบุกแลกนะครับ แต่การบุกแรกของบาร์เซโลนาเนี่ยก็ทำได้แค่ครองบอลไปมานะครับกว่าจะเข้าแดนสุดท้ายได้เนี่ยแล้วก็มีโอกาสได้ง้างยิงนะครับเรียกได้ว่าน้อยมากๆนะครับบาร์เซโลนาในฤดูกาลนี้เนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้มาสักพักใหญ่แล้วนะครับในชาบี้ครึ่งฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยนะครับสุดท้ายเนี่ยก็เริ่มมีการเปลี่ยนตัวชุดแรกนะครับนาที60 3คนเลยนะครับเฟอร์มินโลเปสฟิลิก มีเจ้าเฟลิกแล้วก็ลามินยามาลนะครับลงมาแทนเปดรีโรเบโตแล้วก็ตอเรสนะครับก็ถือว่าเปลี่ยนตามตำแหน่งทั้งหมดเลยนะครับแต่ก็เปลี่ยนตัวชุดนี้มาเนี่ยแค่4นาทีเท่านั้นนะครับทางฝั่งเรอัลมาดริดเนี่ยก็มาได้ประตูฉีกหนีก็เป็น4-1ในนาทีที่64นะครับเป็นจังหวะที่คาบาคาวนะครับเป็นคนเริ่มจังหวะนี้อีกแล้วนะครับก็วางยาวมาให้กับบาเบเด้ทางฝั่งขวานะครับบาเบเด้ขึ้นขวามาได้เปิดนะครับวินิซิอุสก็รออยู่ในกรอบเขตโทษถวายพานจังหวะนี้ให้กับโรดิโกโกเอสนะครับก็ยิงเข้าไป4-1เรียกได้ว่าเกมเนี่ยแทบจะกลับมาไม่ได้เลยนะครับสำหรับทางฝั่งบาร์เซโลนาเนี่ย แล้วก็ต้องบอกว่าเกมก่อนนั้นเนี่ย บาร์เซโลนาครองบอลนานมากนะครับแต่ก็ไม่มีจังหวะที่ได้ยิงน่าสนใจเลยนะครับก็นี่แหละครับบาร์เซโลนาฤดูกาลนี้ก็ตามสภาพไปนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็จะมีจังหวะสำคัญอีกครั้งหนึ่งก็คือนาทีที่70นะครับมีใบแดงเกิดขึ้นในเกมนี้อาราโคนะครับขึ้นมาสอยวินิซิอุสเตะไม่โดนบอลเลยนะครับจังหวะนี้เนี่ยก็เป็นเหลืองที่2เป็นใบแดงไปนะครับก็จังหวะเหลืองแรกเนี่ยก็เป็นจังหวะที่ได้จุดโทษไปนะครับวินิซิอุสก็เป็นคนเรียกจังหวะนี้ด้วยก็เรียกได้ว่าวินิซิอุสเนี่ยไม่มีมุมไหนที่จะไม่ได้ Man of the Match ในเกมวันนี้เลยนะครับนอกจากแฮตทริกแล้วเนี่ยก็เรียกใบแดงได้ด้วยนะครับ ก็นอกนั้นเนี่ยก็จะเป็นแทบไม่มีอะไรน่าสนใจแล้วครับหลังจากนี้เนี่ยก็จะเป็นการเปลี่ยนตัวเพื่อเอาตัวที่แบบไม่ค่อยได้ลงเล่นลงนะครับของมาดริดเนี่ยก็จะมีบราฮิมนะครับลงมาแทนโรดิโก้ในที่76โมดริดคามินกานะครับลงมาแทนโครสแล้วก็วินิซิอุสนาทีที่80แล้วก็เซบายอสกับโคเซลูนะครับลงมาแทนจูดแล้วก็บาเบเด้นะครับนาทีที่85ก็จะมีจังหวะยิงที่น่าสนใจเนี่ยก็บราฮิมเนี่ยลงมาได้ยิงนะครับครั้งหนึ่งเปย่าก็เซฟไว้แล้วก็จูดซ้ำนะครับคุนเด้เคลียร์บอลได้จากเส้นนะครับส่วนทางฝั่งบาร์เซโลนาเนี่ยก็จะมีอีกหนึ่งครั้งจากเจาฟิลิกนะครับเป็นอันเดลูนินเนี่ยถือว่าเซฟที่3ในเกมวันนี้ไปได้แล้วก็เป็นว่าหลังจากตรงนี้แล้วก็มีอะไรเกิดขึ้นเพิ่มเติมนะครับเป็นว่าจบเกมเรอัลมาดริดวันนี้นะครับถือว่าฟอร์ม perfect สุดๆนะครับวินิซิอุสแฮตทริกก็โรดิโกโกเอสบวก1ลูกก็ว่าจบเกมนี้นะครับมาดริดชนะไปด้วยสกอร์4-1นะครับจุดไฮไลท์ที่เป็นจุดตัดสินเกมวันนี้เลยนะครับก็จะเป็นเรื่องของการเล่น high line ของชาบี้เฮอร์นันเดสโค้ชบาร์เซโลนาในเกมวันนี้นะครับก็ครึ่งแรกเนี่ยเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าแต่ละลูกที่หลุดมาเนี่ยก็เป็นการดันหลังสูงแล้วก็มาดริดเนี่ยวางบอลได้ค่อนข้างแม่นนะครับบวกกับวินิซิอุสจูเนียร์ในการที่จะไล่ล่าใช้ความเร็วนะครับซึ่งก็ได้ผลนะครับได้ประตูนำเร็วตั้งแต่5นาทีแรกแล้วก็ฉีกหนีเป็น2-0ตั้งแต่นาทีที่10นะครับเนี่ยแหละครับพอตรงนี้มันมาปุ๊บเนี่ยความมั่นใจอะไรต่างๆก็สวนทางกันอย่างสิ้นเชิงนะครับมาดริดเนี่ยก็อาวุธหนักนะครับชั่วโมงนี้ ก็ยิ่งเล่นยิ่งเหมือนกับเข้าทางมาดริดไปเรื่อยๆนะครับสุดท้ายเนี่ยก็จบด้วยสกอร์ที่แหลกลานเลยนะครับเรียกได้ว่าชาบี้เนี่ยก็ถือว่าประสบการณ์โค้ชเนี่ยก็ถ้าเทียบกับอันเชลติเนี่ยชั่วโมงบินก็น้อยกว่านะครับก็เนี่ยแหละครับตามสภาพบาร์เซโลนาชั่วโมงนี้ก็ไม่ใช่เงินถุงเงินถังนะครับไม่ได้จ้างโค้ชดีๆมาได้นะครับก็จะออกมาเป็นรูปประมาณนี้นะครับก็ต้องบอกว่าสิ่งที่น่าห่วงของบาร์เซโลนาฤดูกาลนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องของการที่พวกเขาเนี่ยครองบอลได้ดีจริงนะครับแต่ในแง่เกมบุกเนี่ยค่อนข้างที่จะหนืดนะครับเจาะใครไม่ค่อยได้นะครับก็ยังคงดำเนินต่อไปนะครับบาร์เซโลนาในฤดูกาลนี้ลักษณะเกมเนี่ยเป็นแบบนี้ไปนะครับก็ชาบี้บอกว่าท้ายฤดูกาลนี้ถ้าไม่ได้ถ้วยอะไรเขาคงจะลาออกเองนะครับซึ่งถ้ามองณจุดนี้เนี่ยก็ค่อนข้างยากเลยนะครับที่บาร์เซโลนาเนี่ยจะมีถ้วยติดมือสักถ้วยนะครับก็มาให้กำลังใจชาบี้กันนะครับว่าฤดูกาลนี้พวกเขาจะไปได้ไกลกันแค่ไหนนะครับส่วนทางฝั่งมาดริดเนี่ยก็คิดว่าชั่วโมงนี้เนี่ยใครก็หยุดยากแล้วนะครับ20 เกมหลังสุดเนี่ยไม่แพ้ใครเลยในทุกรายการนะครับบวกกับอันเชลติเนี่ยก็เก๋าเกมนะครับคุมเนี่ย รอบจัดสุดๆนะครับชั่วโมงนี้แล้วก็วินิซิอุสจูเนียร์วันนี้ก็ man of the match ไม่ต้องสงสัยนะครับผมให้แน่นอนนะครับคนอื่นจะว่าไงไม่รู้แต่ก็ ถือว่าการได้แชมป์สมัยนี้ก็เป็นการได้ซุปเปอร์คัพสมัยที่ 13 ไปนะครับมาดริดก็ตามบาร์ซ่าที่ 14 สมัยอีก1ครั้งนะครับก็ไล่ๆกันไปนะครับถ้วยนี้ก็อาจจะไม่ได้สำคัญอะไรมากแต่ก็ได้เรื่องของศักดิ์ศรีนะครับวันนี้เนี่ยที่เป็นการเอลคลาซิโก้นะครับแม้จะไม่ใช่ถือว่าชาวสเปนในส่วนใหญ่จะนับเป็นบอลลีกมากกว่านะครับที่เป็นเอลคลาซิโก้ที่จริงจังแต่ถ้วยนี้เนี่ยก็ถือว่า เป็นถ้วยที่เป็นอื่นๆในประเทศไปนะครับก็เป็นประมาณนี้ไปนะครับสำหรับการพูดคุยหลังเกมในวันนี้ก็จบด้วยชัยชนะของมาดริดไปแบบท่วมท้นนะครับ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการพูดคุยหลังเกมในวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ฟังมาจนจบคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องต้นกล้าบ้าบอลในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่สวัสดีครับ